สวัสดีค่ะสะใภ้ฝรั่งเศสบายเมียฝรั่งชนบท เพื่อนๆจ๋าคลิปนี้มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังค่ะ เนื่องจากว่า เมืองไทยนะคะ เห็นเพื่อนๆโพสต์ลงกันเนาะหมูแพงมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าก็เลยวันนี้ไปเจอหมูถูกที่ห้างแห่งหนึ่งมานะจ๊ะก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะว่าถูกจริงไหมนะคะ พอดีเพื่อนทำงานอยู่ห้างแห่งนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า เอาเพื่อนโทรมาบอกเนาะว่าหมูถูกมาก ก็เลยไปซื้อมาตุนเอาไว้นะคะเพื่อนๆจ๋าปกติแล้วเราจะไปอีกห้างหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นห้างประจำไม่เคยจากหมู่บ้านเนาะแต่ห้างตรงนี้นะคะจะอยู่ใน เอ่อเรียกว่าตัวอำเภอนะคะ ประมาณว่าตัวอำเภอนะคะ ก็ ห่างจากหมู่บ้านก็ประมาณ สิบสาม กิโลเมตรนะจ๊ะเราก็เข้าไปบ้างไม่เข้าไปบ้างนะจ๊ะแล้วแต่สะดวกเนาะแต่วันนี้เจอของถูกค่ะเพื่อนๆจ๋าก็เลยต้องเข้าไปเนาะซื้อหมูมาตุนไว้ค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมนะคะว่าถูกยังไงค่ะ ก็นะคะ เพื่อนๆดูค่ะ หมูชิ้นนะคะ หมูสเต็กนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ถึงห้ายูโรค่ะเพื่อนๆจ๋า มีหลายชิ้นมากไม่กล้าตะแคงค่ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวน้ำจะร่วงเนาะ มีหลายชิ้นมากค่ะเพื่อนๆจ๋า ไม่ถึงห้ายูโรค่ะ ถือว่าถูกมากๆเลยค่ะ ก็เลยซื้อมาเก็บเอาไว้เนาะซื้อมาสองแพ็คค่ะเพื่อนๆจ๋าอันนี้อีกแพ็คหนึ่งเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหกหกชิ้นได้นะคะ ถ้านับไม่ผิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าชิ้นค่ะเพื่อนๆจ๋ากล่องนี้เก้าชิ้นค่ะ ประมาณสามยูโรกว่าเนาะ ส่วนกล่องข้างล่างน่าจะสัก สิบกว่าชิ้นนะคะสิบห้าชิ้นน่าจะได้เนาะพอดีเขากองทับๆกันจ้ะเพื่อนๆจ๋าถือว่าถูกมากค่ะไม่ถึงห้ายูโรเนาะ ได้ตั้งหลายชิ้นค่ะ ก็เลยรีบไปซื้อมาตุนเอาไว้ค่ะ พอดีว่า ปีนี้ครอบครัวเราไม่เลี้ยงหมูค่ะ มาดูเนื้อค่ะ เนื้อค่ะเพื่อนๆจ๋า สี่ยูโรกว่าค่ะไม่ถึงห้ายูโรค่ะ ปกติแล้วนะคะ เราจะซื้อเนื้ออีกห้างประจำของเรานะจ๊ะ ขนาดนี้นะจ๊ะประมาณสิบยูโรค่ะเพื่อนๆจ๋าหรือเก้ายูโรแปดยูโรประมาณนี้ค่ะ เนื้อแพงจ้ะแต่ถือว่าวันนี้ห้างนี้นะคะ ไม่แพงค่ะเพื่อนๆจ๋าไม่ถึงห้ายูโรเนาะปูก็เลยซื้อมาเก็บไว้สองแพ็คค่ะ เนื้อสดด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้สี่ยูโรกว่าจ้ะ เพื่อนๆว่าถูกไหมคะ <laughs> สาวกชอบของถูกแม่บ้านเนาะ เจอของถูกก็ต้องซื้อมาตุนเอาไว้นะคะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่ายุคโควิดเนาะ ยังไงก็ต้องประหยัดค่ะ ยิ่งได้ข่าวว่าเมืองไทยช่วงนี้หมูแพงมาก นะคะเพื่อนๆจ๋า อันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า เป็นซี่โครงหมูเนาะ ครึ่งตัวเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า สิบสามยูโรกว่าจ้า กลับด้านเนาะ สิบสามยูโรกว่าจ้ะ เดี๋ยวกลับด้านให้ดูเนาะ นี่ค่ะ อันนี้สี่ยูโรกว่าจ้ะ สามยูโร นี่ค่ะเนื้อค่ะ ขวามือเป็นเนื้อจ้ะเพื่อนๆจ๋า แล้วด้านหลังก็เป็นซี่โครงหมูจ้ะ กระดูกติดกับ เนื้อนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ถือว่าถูกมากๆจ้า
นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าหมูทำเสร็จแล้วจ้ะทำเสร็จแล้วนะ นี่ค่ะ กล่องหนึ่งสิบสองชิ้นกล่องหนึ่งเก้าชิ้นค่ะตอนนี้ก็เหลือเนื้อแล้วนะเนื้อเนื้อสองชิ้นถึงสิบยูโรค่ะเพื่อนๆจ๋าถือว่าถูกมากเนาะแต่ตอนนี้กูจะหั่นซี่โครงหมูก่อนจ้าพอดีสามีเขา เขาแล่จ้ะเพื่อนๆจ๋าก็เอาซี่โครงออกเนาะ นี่ค่ะ ซี่โครงหมู หั่นไว้ต้มจืดผัดเผ็ดค่ะเพื่อนๆจ๋า ล้างมือแล้วนะคะ ไม่ใส่ถุงมือเนาะขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือค่ะ ซี่โครงหมูค่ะสิบสามยูโรค่ะเพื่อนๆจ๋าครึ่งตัวนะถือว่าถูกมาก อันนี้เป็นเนื้อติดมันค่ะเพื่อนๆจ๋าเอาไว้ทำหมูกรอบหรือเอาไว้ทอดนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ เดี๋ยวกูจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเอาไว้ต้มยำเอาไว้ผัดเผ็ดเอาไว้ต้มจืดใส่ก๋วยเตี๋ยวค่ะเพื่อน
Alors, c'est trop
C'est quoi?
La
Ah, dans le sac noir, par terre. Non, il faut plier, toi, il faut plier. C'est pas grave, fais avec. Bonjour. Bonjour maintenant. Ça va?